สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้กะมาพ้อกับกินง่ายอยู่ง่ายสไตล์น้องอิ๋วนะจ้า มื้อนี้สิมาอัปเดตจ้า คลิปที่แล้วนั่นข้าวเหลืองๆ จ้า คลิปนี้เช้านี้ นี่จ้า ซอยนี่ ซอยเลยจ้าพี่น้อง ถ้าผู้ใดติดตามก็สิรู้เนาะจ้า จ้า มื้อนี้เกี่ยวเรียบร้อยจ้าพี่น้อง จ้า เกี่ยวเรียบร้อยแล้วจ้า เฮาเบิ่งข้างนี้เนาะจ้าพี่น้อง ข้างนี้ก็เกี่ยวกันจ้าพี่น้อง เกี่ยวเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน เหลือทางพู้นพี่น้อง อีกจักหน่อยพุ้นละจ้า เกี่ยวเรียบร้อยละ ก็เหลือสีเขียว สีเขียวอันหลายจ้ะ นั่นอีกไฮ่ ไฮ่นั่นบ่ทันได้เกี่ยวอยู่จ้ะ สงสัยเพิ่นจะเกี่ยวมื้อนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง จ้ะ บรรยากาศยามมื้อเช้าคือเก่าจ้ะพี่น้อง มาย่างจ็อกกิ้ง ออกกำลังกายจ้ะพี่น้อง ยามมื้อเช้า ตอนนี้ก็จะสิ 2 โมงเช้าแล้วจ้ะพี่น้อง จ้ะ ท่งนี้ก็เกี่ยวหมดแล้วพี่น้อง จ้ะ ขึ้นไปนี่ก็จะเป็นป่าเห็ดนะจ๊ะ ป่าเห็ดกับทุ่งนาคือกันจ้ะนี่ จ้ะพี่น้อง เอาคลิปสั้นๆ มาฝากจ้ะ ยามมื้อเช้า ยามเกี่ยวข้าวนะจ๊ะ ยามเกี่ยวข้าว จักหน่อยก็กินข้าวใหม่ซั่นจ้ะพี่น้อง จ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้า หวัดดีจ้า